สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมมาพบมาพ้อกับดอลล่าร์มื้อนี้วันที่ 8 มิถุนายน พศ 2566 พี่น้องนะครับ ตอนนี้นะครับดอลล่าร์อยู่ที่บ้านแม่ครัวปู่ 40 นะครับ มาตามตัวเลขแนวทางจับคู่ของคุณแม่เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะนะครับ หลังจากที่ได้ปล่อยไปแล้วคลิปหนึ่งนะครับ เป็นคลิปตัวเลขแนวทางวิ่งนะครับ ที่คุณแม่เพิ่นให้มาก่อนนะครับ มื้อนี้ก็สิมาตามตัวเลขจับคู่นะครับ เพราะว่าได้ยินว่าคุณแม่เพิ่นคำนวณเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเดี๋ยวเราไปเบิ่งไปชมไปฟังนำกันกันแล้วกันนะครับ คุณแม่สวัสดีครับ
ว่าเป็นรถผู้ใดที่สะดอก
ครับ
ว่าเป็นผู้บ่าวทางไหนมา
ครับ มาแต่
นั่นน่ะคุณแม่
วัดปู่ล่ะกะเฮ็ดโทรศัพท์ให้ปู่ก็เลยโดน
ว่า
ครับผมโทรศัพท์ปู่ส่งไลน์บ่ได้
เอา
ก็เลยนั่งเฮ็ดกันอยู่นั่นล่ะถ่ายคลิปแล้ว
บ่
ครับผม ปู่ว่าคุณแม่กลับไปแล้ว <laughs> เลยมาตามถึงเฮียนเลยนะครับผม มานำกันหลายช่องครับคุณแม่มื้อนี้
ค่ะ
ครับ ไอ้บ่าวนรินทร์นะครับ ช่างเต้าแล้วก็คุณแม่เย็นจิตพรเทวี
เชิญข้างในเลยค่ะ
สาวดำพารวยนะครับผม นะครับผม
คุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าเอาไปไอ้เมื่อกี้นี่คุณแม่ไปวัดก็เห็น
ครับผม
เอากับเขามาตะโดนแล้วเนาะ
ครับ
โอ้ตีเขามาตะโดนแล้ว
<laughs> มาว่าท่าน
มิว ว่าเป็นหยังแม่ว่าเป็นหยัง
อ่ะ เราได้กินเราได้กิน
ครับผม
ได้กินยายาตัว
นี่ครับผม
เป็นจังไหนไม่พูดถึกเนี่ยบ่ว่าหัน
ได้ ครับ <laughs>
แม่ คักแท้
มีผู้ถือแล้วว่าหันมันออกกันออก
จังไหนมาซื้อศูนย์เก่าบนแล้ววันนี้เนี่ยโอ้
อ่ะขึ้นออกมันออกหามันก็ถือ
ย
คือกันเหมิดเนาะคุณแม่เนาะ
โอ้
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีค่ะ
ครับ
มีมือนี่มากกันหลายช่องมือนี่
บุกฮอดบ้านเลยครับ
บุกบ้าน
<laughs> โอ้ควัดบ้านตามถึงหม่องถึงที่นะครับ
บ่เห็น ครับ
เอาบ่ทันนั่นให้เลขบ่
ไอ้ได้แต่วิ่งไปคุณแม่
แต่จะวิ่งไปตัว
โอ้
ไอ้ตัวจับคู่ครับ
กะย้อนแม่นล่ะแม่เนาะ
เพราะว่ามื้อนั้นคุยกันคุณแม่ว่าเอาเลขติดเลขวิ่งไปก่อนคำนวณทันได้แล้ว
เออแม่นแม่นแม่น
ครับผมคำนวณทันได้แล้ว
โอ้ลืม
ก็เลยได้แต่เลขวิ่งก่อนนะครับผม
คุณแม่ได้เลขอันนั้นชุดมาให้นำบ่
บ่เดี๋ยวคุณแม่จะส่งให้ในไลน์บ่ได้
บ่
คุณแม่ลืมบ่ได้ออกมา
ครับเดี๋ยว
ลูกบ่บอก
รอบหน้าจังมากก็ได้ครับผมไอ้เลขชุดใหญ่เนาะ
มันบ่ออกง่ายหรอกเนาะบ่ออกง่ายหรอกเนาะ
ครับผมเพราะมันเป็นชุดใหญ่คุณแม่คำนวณได้จักชุดแล้ว
ครบหมดแล้ว
ครบหมดแล้วบ่
ขอต้องครบมื้อนี้ล่ะ
เพิ่งจะครบ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
เอาเชิญนั่งเลยค่ะเชิญนั่งเลย
ตามถึง
อันที่สามใบ
ตามถึงหม่อง
สามใบคุณแม่ส่งมาให้เห็นแล้วไปที่มันเข้าอัน90โอ้ย09 09 09
บ่ทันเห็น
ครับ
โอ้ส่งมาให้ประหัดอันโอ้อัน
บ่ ท่านส่งอยู่
ลูกดอลลาร์คุณแม่ส่งมาให้อยู่
ครับผม เดี๋ยวจังอันนั้นก็ได้ครับผมเดี๋ยวจังเอามา
เดี๋ยวจะเอามา
อืม
รอบหน้า
รอบโค้ง
นะครับผม
รอบหน้าเนาะ
สุดท้ายเนาะ
ครับเพราะว่าสิได้มาเบิงฟันธงของปู่อยู่นะครับปู่ยังให้ได้ฟันธงให้
แม่นแม่นไปเอาเลขกู้แล้วมันบ่นี่
ครับไปเอามาแล้วครับคุณแม่
อืม
แล้วก็มานี่นะครับ ก็เลยว่าเดี๋ยวไปตามของคุณแม่ก่อน
เออ
เพราะเห็นคุณแม่จับคู่แล้วนะครับผม
เออแม่นจับคู่แล้วเอ้า
ครับ เอาผู้ใดสีลอก
จับคู่ทันทีแล้วนี้บ่ได้เอาโดนเด้
ครับผมเอาผู้ใดสีลอก
เอาแม่ให้เป็นคู่ได้มือ
เอาลูกหลานนั่นล่ะ
เอาเดี๋ยวดอลลาร์ลอกก็ได้
เอาก็มีกล่องแล้ว
นะครับผม
หากล่อง
บ่มีครูเนี่ยจับครูเด้อครับผม
ครับผมเดี๋ยวดอลลาร์สิลอกให้เบิ่งพี่น้องนะครับผมมาเบิ่งไปน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ
จ้า ลูกเอาการ์ดมาอยู่
นะครับผม
แม่น
บ่ตกลงกันครับ
ว่างแล้วคือว่างเลยแม่นตัวใดมาดังๆก็บ่ว่างอีก
ครับผม
ไปสำนักไหนกับอันที่โลผู้ทุกเทียนเขาเนาะลูกตอนล่า
ครับ พี่สุดท้องน้องสุดท้ายนะครับผม
เออ
พี่น้อง เดี๋ยวดอลลาร์จะเขียนให้เบิ่ง นะครับ
อ่า ครับคุณ
แม่ครัว
ลายมือจบป .6 ตกป .4 นะครับ
เมื่อวานนี่บ่มากินแกงเห็ดเพาะนำกันเว้ย
นี่
โอ้บ่ได้มาเมื่อวาน
มิแต่เห็ดพอบ่แม่
มีแต่เห็ดเพาะล้วนๆเลย
พวกเห็ดดินเห็ดหยังพันได้ออกบ่
บ่
คือเป็นแต่เสียดายนะคุณแม่หมู่บ้านผมไปธุระจนว่าบ่ายสาม
เนาะเสียดายเนาะ แต่มากินเห็ดเพาะแล้ว
ผมไปอำเภอสว่างจนบ่ายสามเลย
มีแต่แกงเห็ดเพาะล้วนๆบ่มีอันอื่นแกงมีแต่ใบ
ไปเก็บใส่
บักขามแจ่ม
เพิ่นไปเก็บใส่
อันไทยอันนั้นเขาเจ้าซื้อมาให้แหม
หอซื้อเอาบ่
เออแต่ว่ามันก็บ่ปานใดดอกมันเห็ดซื้อเนาะวิ่งวิ่ง2กับ3
วิ่งนะครับผม
เห็ดซื้อมันเป็น
2กับ 3 นะครับผมพี่น้อง
เชื้อเห็ดเขาเองเนาะ
อ่า
คุณแม่ไปส่อมรถมัดมือของว่านนี่
2กับ 3
<laughs> ลูกลาบ่อยู่
บอลอนะครับผมตัวนี้เนาะ
แม่นบ่รอบนล่าง
ไอตัวนี้เป็นบอลอด้วยพี่น้องนี่ครับผม
อ่า
จับคู่
จับคู่25 35
มีจับคู่ครับคุณแม่รอบนี้
โอ้คู่ทอเก่า
นะครับ2 5
อืมคือเก่า
3 5
26 36
แล้วก็2 6 3 6
05 95
0 5
อืมแม่นแล้ว
9 5เผื่อ FC สงสัยนะครับว่า05กับ95มาได้จังได
แม่น
นี่นะ
แม่น
ตัวมันสิ
ครับ
บ่ต้องสงสัยตัวติดของ
มานี่
ครับ
ตัวติดมันหาที่มันมานำกันคือจังเก่า01เมื่อกี้นี่มันมานำกันใน
อ๋อครับผม
อ๋อ
ตัวติดแบบนี้เนาะคุณแม่เนาะ
90แม่นแม่นแม่น
นะครับผม มานำกัน
ก็เลยจับมานำกัน
นะครับผม ตัวเด่นครับคุณแม่
ตัวเด่นนี่มัน05กับ25เด้อ
ครับ05กับ 25
05
มักตัวนี้แหละแต่ว่าจักสิแม่นบ่แม่นดอก
5
วิ่งนี่2บ่ครับ
มั่นใจนะครับมั่นใจ
นี่2เนาะคุณแม่
บ่แม่นว่ามั่นใจเด้
ครับผม
ปล่อยเลขไปยังบ่เคยว่าล้านเปอร์เซ็นต์จักเที่ย
ครับ
แม่นสิกลับบ่กลับแม่นสิตัวตรงก็บ่เคยว่าล้านเปอร์เซ็นต์จักเที่ยก็มี
ครับ ครับ แต่มั่นใจทุกงวด
ก็บ่แม่นมั่นใจแต่ว่าแบบว่าสูตรมันมาแบบนี้ก็คือจับออกมาแบบนี้คือจัง03
ครับ ครับ
ครับผม
ตรงๆก็คือตรงๆไปเลย
ครับ
ครับแมนครับ
71 ก็คือ 71ตรงๆไปเลย
โอ้
ครับผม
เอาที่มั่นใจเลย
อ่ะคุณแม่สูตรล่างเลยครับ
อ๋ออันที่ว่า
ที่คุณแม่ว่าหานะครับ
สูตรล่างน่ะมันวิ่งหาตัวเดียวได้งวด
วิ่งหาตัวเดียวให้ในจับคู่ป่ะครับคุณแม่
แม่น วิ่งหาตัวเดียวบัดนี้จักสิจับใส่ตัวใดจังเลยว่า
อ๋อให้ FC ไปจับเอาก็แล้วกัน
มัก 05 นี่มัก05นี่ล่ะ
อ๋อนะครับผม
กับ 25มันสิแม่นบ่
อันนี้ล่างอย่างเดียว
อืมวิ่งล่างตัวเดียวเนี่ยห้าเลยงวดนี่
ครับ
แม่นเจ้าก้อนเพิ่นก็ให้ไปห้าตัวเดียวนี่แหละอันที่มาเที่ยว
ครับ
อืม
ก้อนน่ะ
แม่น
ครับ
มักหาตัวเดียวมันบ่ล่างหมด
มาหาตัวเดียว
แม่น หาตัวเดียวเลย
ล่างนะครับ
ว่า
ล่าง
ผม
มันถือใจเราว่าอันเพิ่นมาหาหนึ่งแน่นอน <laughs> หนึ่งหา
ว่าไอ้05นี่ก็เข้าสูตรผมเด้
51
มันเข้าสู่จุดเด่นอ๋อ
แม่น เด่นล่างอย่างเดียวนี่ห้าไปโลดนั่น
ล่างอย่างเดียว 5
อืม
จับคู่ให้05เลยเนาะคุณแม่เนาะ
แม่นเดี๋ยว 05กับ51เด้อตัวนี้มันสิเข้ากันอยู่
นะครับผม ครับ 05กับ
อ๋อ
แม่นแม่นมาเป็นล่างนี่
51 ครับผมอ๋อ
นี่ล่ะมันสิตกมันสิเข้ากันอยู่ตัวนี้ล่ะ
ครับพี่น้อง
ตามนี้เลยครับ
แม่น
คุณแม่จับล่างให้แล้วนะครับ
ยัง
มันก็ส้นกันนี่
ล่างอย่างเดียว5นะครับผม
ครับผม
มันว่ามัน
จับคู่ให้แล้วก็0
เมียน
นี่ครับพี่น้อง
5 5 1 ครับผม
ฉีดให้น้ำแน่สองตัวเลยตัวเด่น
ครับ
ตัวเด่นได้บ่
เด่นล่างเออฉีดนั่นละ
ครับผม
นั่นละ
มักคักแม่นบ่
โอ้ยถือปันยังวะนี่
ครับผม
อันนี้มัน
เออไม่มีหมองฟิว
อันนี้จะ
สูตรหาเลยบ่ต้องขึ้นบนเลยลงล่างอย่างเดียว
ครับ ตัวนี้จะเป็นบนล่างนะครับผมส่วนตัวนี้จะเป็นล่างอย่างเดียวพี่น้อง
แม่น
ครับ
เรามาชนกันที่ศูนย์หาเด้อพี่น้องนะครับผม
แม่น
ศูนย์หาชนกันเลยเนาะ
เอาเป็นอันว่า
ครับ
อืม
เด่นทั้งบนทั้งล่างเนาะ
ครับผม
แม่น
05แล้วก็
ก็ถือ
แม่น
อันข้างบนนั่นมีไอ้25ข้างล่างมี51เนาะ
เนียน
ครับผม
แม่น
แต่ว่า05นี่ส้นกันทั้งบนทั้งล่าง
หนา รุ่นเนาะตัวศูนย์หานี่เนาะ
นะรุ่น 05
มัน
ครับ
เพราะว่ามันส้น
นะรุ่น
แม่น
กันทั้งบนเลย
แต่ว่ามักศูนย์อยู่แล้วเนาะล่างเฮาเนาะเอามัน
ครับ
ล่าง
มันน่าจะเป็นมันจะเป็นศูนย์จะเป็นสิเป็นศูนย์หยัง
05
ครับ
ทางที่ยันเป็น02กับพ้องกันนี่คือเพราะว่าเคยถึงเลข02หลาย
ครับ
อ่า
ได้2กับหยังล่ะประมาณนี้ล่ะเที่ยวนั้นก็ได้
อ๋อ นะครับผม
ได้2กับ3เที่ยวนั้น
เลขสองกับเลขหาเขาว่ามันคือกันอยู่เด้
ครับ
เอ้ย
เลขสองกับเลขหานี่ที่
แต่มันคือกันมันบ่ได้
เออ
นี่ได้คุณแม่มัก
ครับ
นี่
ศูนย์เนี่ย
นี่ล่ะคัน
แต่ของคุณแม่ก็
อ่า
มันเป็น 02
วิ่งสองอยู่
แม่ครัวก็ให้แล้วให้ออกมาแล้วศูนย์นะครับ
คันมันบ่เป็น 0นี่มันก็สิเป็น 02 คือคุณแม่
ครับผม
นี่คันบ่เป็น 05ก็เป็น 02 เด้
มันคือกันนะมันบ่ได้
ตามหาศูนย์ครับผม
ครับผม
แม่น
จ้า
คันหาบ่มามันก็สิมา2คนตัว
เอา
หาว่ามาสองเนาะ
แม่น 2อย่างเดียว
แม่นบ่ เพราะว่ามันออก272มันสิต้องเหลือไว้อยู่เด้
แม่นแม่นคันหา
จักมันสิเหลือ7หรือเหลือ2ล่ะเอ้า
แม่นคันหาบ่มาก็คือมา2 เลย
เจ้าเฝ้ามองข้าม7เด้ออันผู้จังหนึ่งเพิ่นว่า2 2ตัวมันน่าสิเหลือไว้ตัวหนึ่ง
ถ้าเจ็ดมานี่สิ73ถ้าเจ็ดมาน่ะ
แม่น
ครับ
ถ้าเจ็ดยัง
สิมา73เนาะ
สิบ่เป็น36ติสิเป็น37ติ
จะเป็น 37
73ติ
มันก็แล้วแต่ผู้มักดอกว่า
เนาะแล้วแต่ผู้มัก
เออแล้วแต่ผู้มัก
ครับผม
การสันนิษฐานเนาะ
แม่น การสันนิษฐาน
มือสิฮู้วันที่16
สันนิษฐาน
แม่น <laughs> เฮาบ่ได้เป็นผู้หมุนเนาะเฮาเพียงแต่คำนวณว่าให้หวยพี่น้องไปคำนวณคิดเบิ่งว่ามัน
เออ
เออ
สิตัวมักบ่บ่มักบ่บ่แม่นแม่ครัวว่าล้านเปอร์เซ็นต์ได้เลขแม่ครัว
เนี่ย
เออ
บ่มีบ่เคยเว้าจักเที่
ว่า
ทางอัน
ย
สิมาหรือบ่มานะครับตัวนี้
ทางผู้เฮ็ดสูตรเออทางผู้เฮ็ดสูตรทางผู้มาเอานี่ล่ะก็สิ
ก็คือ
ครับ
แม่น
ฮู้พร้อมกันวันที่16ตอนบ่ายนี่ล่ะว่าติ
แม่น
ให้แนวทางซื่อเนาะ
ว่ามันออกตัวใด จ้า
แม่น
เพราะว่าสิมารอดแต่ความฝันมันก็ซื้อบ่ทันเขาจ้อย
ครับผม อ๋อนะครับ พี่น้องแคปหน้าจอตามนี้เลย
ความฝันก็ ความฝันเลย
ครับผม
นะครับผมตัวเลขแนวทางของแม่ครัวปู่40นะครับ
ครับ
งวดวันที่16นั่นบ่ได้เขียนวันที่เห็นบ่
ค่ะ เขียนไหมเขียน
อ่านเอาเขียน
นะครับ
ไหม
ไหม
ผมเห็นบ่
เขียนไหม
นั่นน่ะเห็นบ่
บ่ได้เขียนวันที่
นั่นแล้ว
สิว่าลงเลขมื้อใดนี่คือมีแต่ตัวเลขสิว่านี่
ใส่
นั่นแล้ว
เนาะ
ที่เนาะใส่วันที่ให้น้ำเนี่ย
ดีล่ะ
ครับผม
ใกล้ตัว
ข้างๆนี้ละ
คิดได้ตัวใดเห็น
ครับวัน
เออ
บ่
ที่16นะครับ เดือน6ปี
มีสองว่างพอดีเลย
66 ครับผม
อ่า
นะครับผมแคปหน้าจอเลยพี่น้อง
FC ท่านใดสอบศูนย์นะครับผม
แม่ครัวปู่ 40 งวดวันที่
จ้า
หรือคุณแม่ตามหาศูนย์
16 มิถุนายน
แม่นคุณแม่
นะครับ
นะครับพ.ศ.
ตามหาศูนย์
2566นะพี่น้องเนาะนะครับตามนี้เลยวิ่งบนล่างนะครับ2กับ3เนี่ยเป็นบนล่างเด้อพี่น้องเลขวิ่งเลขติดจับคู่ให้6คู่6ชุดนะครับ25
ครับ
35 26 36 0595 เหตุผลนะครับที่มี05กับ95คุณแม่เพิ่นก็ได้บอกให้ฟังแล้วพี่น้องนะครับตามที่คุณแม่บอกในคลิป
มันเป็นเลขติดเห็นว่าเที่ยวก่อนมันมา
ครับ
901มันยังมา09นำกัน
ครับผม
อ้าวก็เลยจับใส่ร่องมือว่ามัน
มันเป็นเลข
มาสี่งวดแล้วนำกัน
ครับ
แม่น
ครับ <laughs> เป็นเลขติดในจับคู่
บ่แม่นว่ามาแต่งวดเดียว
นะครับผม ส่วนล่างนะครับ
ที่จริงมันน่าสิเป็น92 ประมาณนี้เนาะ
ครับ แมนครับผม
02 ประมาณนี้แม่นบ่ล่ะ
ยังมานำกันคือเก่าเก้ากับศูนย์
ครับ ส่วนล่างนี่ตัวเดียวเลยนะครับหาจับคู่ใส่05กับ51นะครับมักชอบจังไดพิจารณาเป็นแนวทางนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงสีมีตัวนี้นะครับแล้วพบแล้วพอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอบพระคุณคุณแม่ครับผมครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ
ค่ะมาถึง